และแล้วบิ๊กแจ๊สก็อยู่ในสวนปาล์มพี่น้องเกษตรกรขาอุโมงค์ปาล์มเคยเห็นไหม <laughs> เราไปที่จันทบุรีไปขลุงมาก็เป็นอุโมงค์เอ่อมังคุดแต่นี่เรามาอุโมงค์ปาล์มพี่น้องเกษตรกรขาสวยงามมาก คือคือมันเขียวอ่ะ มันเขียวแล้วมันสวยมันมันสวยจริงๆนะนะพี่น้องเกษตรกรขาอย่างที่บอกว่าพี่สุดหล่อของเราพี่สังวรเนี่ยหนุ่มหล่อแห่งชัยยา <laughs> นี่เป็นตัวแทนหนุ่มชัยยานะ
หนุ่มหนุ่ม
ปาล์มสวยมากพี่สังวรปาล์มของพี่ทั้งหมดกี่ต้นกี่ไร่ไหนแนะนำ
สิบห้าไร่
สิบห้าไร่ทั้งหมดกี่ต้นนับต้นได้ไหม
สามร้อย สามร้อยกว่า
เติ้นเติ้นช่วยยืนนิ่งๆดิ <laughs> เติ้นช่วยยืนนิ่งๆนี่สิบห้าต้นเอ้ยไม่ใช่สิบห้าไร่สามร้อยกว่าเลยพี่
ผมยืนไม่อยู่แล้ว อืมปลูก
สิบห้าต้น
มันมันลักไก่บ้างมันจึงไม่ถึงหรอกประมาณสองร้อยห้าสิบหรือสามร้อย
อ่าอ่า ประมาณนั้นแต่นี่ต้นอายุกี่ปีแล้ว
ประมาณนี้ อันนี้แปดถึงเก้าปี
แปดเก้าปีให้ผลผลิตมาตั้งแต่กี่ปีแล้วที่
สองปีห้าเดือน
สองปีห้าเดือนแล้วเนาะ
ขึ้นมาแล้วสองปีห้าเดือน
สองปีห้าเดือนพี่ก็เก็บไว้เหรอ แต่เราก็ต้องบำรุงอย่างดีนะ
สองสองปีห้าเดือนแทงแล้วแล้ว ลูกลายขนาดนี้
แล้วบางคนเขาก็ไม่เขาไม่เก็บนะ
ลายขนาดนี้ครับสองปีห้าเดือนนะครับ
เนาะอ๋อแต่พี่พี่นี่พี่ฉีดธรณีสยามไปกี่รอบแล้ว
สาม
สามรอบฉีดทั้งทางดิน
ทั้งหมดเลย
แต่สุดทางใบ
อืม
สวยนะพี่เขียว
ผมใช้แค่หนึ่งสองนะครับ
ตอนแรกคือไปใช้กับทุเรียน
อืม
แล้วเหลือก็มาลองกับปาล์มแค่นาลายพริกแผ่นดินทางดินแล้วก็สุดทางใบหนึ่งกับสองแต่แกบอกว่าบิ๊กแจ๊สมาแล้วเดี๋ยวจับสามกับสี่จะได้ครบสูตร <laughs> อ่ะพี่น้องเกษตรกรค่ะพี่ก่อนหน้านี้มันเป็นปัญหาไหมปาล์มน่ะมันมีปัญหายังไง
อ่าถูกต้องเนี่ย มันแทงตัวผู้เยอะนะครับ
อ๋อดอกเกสรตัวผู้เยอะ
เออตัวผู้เยอะตัวผู้เยอะ
คือมันเป็นปัญหาของคนทำปาล์มทุกทุกทุกพื้นที่เลยพี่
อืมใช่ใช่ใช่ ส่วนมากมันจะมันขาดอะไรสักอย่างมันขาดโบรอนเสียสักอย่างอาหารของชนิดหนึ่งแหละเหมือนทุเรียนแหละ
อืม อ่าอ่าอาหารอ่า อ่าเออ
<laughs>
แล้วก็พี่ก็ตัดสินใจเอามาใช้แล้วเป็นไง
ทดสอบดู
ใบเบยก่อนหน้านี้ใบเป็นเป็นอย่างนี้ไหม
มัน มันก็โอเคแหละ
อืม
ใบมันก็ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่แต่ว่าพอฉีดนี่มันเพิ่มมานิดนึง
ตอนแรกอะเนาะ อ๋อเพิ่มขึ้นมา
ยกเว้นทางทางแก่นะไม่เกี่ยวนะทางแก่นะ
ถ้าแก่ไม่เกี่ยวมันก็แก่ของมันมันก็เหลืองนะพี่น้องเกษตรกรเข้าใจด้วยนะ
<laughs> เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใจผิดพี่น้องที่ดูอยู่
เออแต่คือก็ก็คือฉีดสองรอบแล้วก็เขียวขึ้นสวยขึ้นเลย
ใช่ เขียวมันจะเปลี่ยน
คือมันไม่ได้เขียวอย่างเดียวเขียวจนดำอะ
ไอ้ลูกมัน มันไม่มีหนามแม่นเขาเรียกภาษาภาษาภาษา
เต่ง ภาษาภาษาบ้านเราใช่ไหม
บ้านเราแม่นนะคือภาษาทุกทั้งหมดแหละ
อ่า
มันจะไม่มีหนามไม่เคยมีหนามลูกมันลูกมันบิงออกมาลูกมันบิง
อ่าลูกลูกมันเต่งและไม่มีหนามเม็ด
เออ อ้วนไง
อ่ะ <laughs> เหมือนเหมือนโดนทิ่มแทงยังไงไม่รู้
เฮ้ย ขอโทษทีขอโทษที <laughs> แทงใจดำ
อ่ะ อยากจะรู้ว่าไม่มีหนามเม่นเนี่ยสำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านอื่นที่กำลังคิดจะปลูกปาล์มต้องเรียนรู้ไปด้วยกันอ่ะพามาชมเลยลูกไหนต้นไหนที่แบบสวยและประทับใจมากแล้วก็เป็นหนามมุ่งหนามเม่นสวยคือเป็นอุโมงค์สวยหมดเลยพี่น้องเกษตรกรขานะอืม
ครับเชิญเลยครับ นี่อย่างนี้ไม่มีหนามแม่นเลยนะ
เนี่ยแล้วแล้วสังเกตดูนะพี่น้องเกษตรกรขาการแทงปาล์มของของของทาง พี่เขาเนี่ยไล่เนี่ยสวยแล้วกาบนี่สวยมากเนี่ยเนี่ยกาบสวยมากเลยเนี่ยสวยอุดมสมบูรณ์มากเลยพี่น้องเกษตรกรขาที่พี่น้องเกษตรเวลาฉีดนะฉีดนาลายพริกแผ่นดินแค่รอบๆโคนต้นนะนาลายพริกแผ่นดินถ้ามีผงบิ๊กแจ๊สก็ใส่ร่วมด้วยฉีดรอบๆโคนต้นแล้วตวัดขึ้นกาบนิดนึงนะเพราะว่าแถวนี้เนี่ยเวลาเราแทงปุ๊บเนี่ยเวลาฝนตกน้ำค้างน้ำค้างเนี่ยมันจะก่อเกิดเชื้อราได้ส่วนทางใบเนี่ยคุณก็ฉีดทลายฉีดยอดตรงเนี้ย
ดูดูถ่ายถ่ายถ่าย
ฉีดรอบคอแล้วทลายตรงนี้นะคะแต่กาบสวยมากเลยพี่ชอบมากเลยอ่ะเดี๋ยวไปไปต้นไปดู มี คือต้องบอกพี่น้องเกษตรกรนะว่าคือสดชื่นมากอะ
แดงหมดแล้วแดงหมดแล้ว
สดชื่นมากเพราะไม่มีสารพิษสารเคมีตกค้างแน่นอน
ดูลายก่อนดูทลายก่อน
อ่ะอ่ะต้นนี้
ดูทลายก่อนครับ
อ่า
ไม่มีแม่นแม่นไม่ค่อยมีแล้วดูทลาย
อันอันนี้ร่องรอยพี่น้องเกษตรกรขาให้มาดูเลยนี่คือร่องรอยของเกสรตัวผู้
อืมใช่ถูก
นะคะนี่คือร่องรอยของเกสรตัวผู้นะแล้วฉีดธรณีสยามสูตรหนึ่งสูตรสองแค่สูตรหนึ่งสูตรสองเพราะว่าแกยังไม่ได้ซื้อสูตรสามสูตรสี่ ก็เนี่ยแล้วทลายเนี่ยมันไม่มีหางเม่นที่จะโผล่ออกมาเลยใช่ไหมแต่
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอสูตรสามนะลูกเท่าหัวกำปั้น
<laughs> เนี่ยสวยมากนะคะพี่น้องเกษตรกรค่ะ นี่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 ที่ทลายนี้เนี่ย
ต้นหนึ่งสองทลายแล้ว
แล้วพี่หนูจะบอกนะว่าถ้าที่สุดสามสุดสี่แล้วมันจะสุกสม่ำเสมอแล้วลูกจะใหญ่ แล้ว เนี่ยเอาพี่น้องเกษตรนี่นี่ดิกลางเกสรตัวผู้
นี่
ไหนไหนไหน
อะไร
เต็มคอหมดเลยนะพี่เนาะ
ดูลายลายเลย
นี่แทงไปกี่รอบแล้วเนี่ย
เนี่ยเพิ่งเนี่ยรอบนี้จะถึงอะไรเนี่ยวันที่สิบสอง
จะแทงอีกแล้วเนาะ
วันที่สิบสอง
เออมีร่องรอยอยู่
เพิ่งแทงไป
เนี่ย โอ้แล้วกาบสวยมากเลย นะคะ
คุ้มเลยคุ้มเลยใช้ได้เลยพี่น้อง
คุ้มนะพี่น้องเกษตรกรขาปาล์มนะคะเซตปาล์มเนี่ยนาลายพริกแผ่นดินทางดินถ้ามีผงบิ๊กแจ๊สก็ใส่ร่วมด้วยนะคะส่วนทางใบใช้สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่
อืม อืม
สี่สูตรร่วมกันได้เลยนะคะสำหรับปาล์มที่ให้ผลผลิตแล้วและผลผลิตของท่านก็จะใหญ่โต ใหญ่กว่าบิ๊กแจ๊สก็ปาล์มของ
ผมบอกนะใจเย็นๆนะไม่ไม่ไม่ฉีดวันนี้พรุ่งนี้ลูกใหญ่แล้วไม่ใช่นะครับ
พี่ โอ้พี่จริงๆ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
คือคือคืออันนี้เล่าสู่กันฟังว่าพี่น้องเกษตรกรบางคนนะคือต้นไม้เสื่อมโทรมแล้วคือใจร้อน
อื ม อืม ใจร้อนไม่ได้
กะว่าไปปุ๊บจะเห็นผลปั๊บคือไอ้ไปไปมันเป็นไปไม่ได้ของเราไม่ได้เป็นนะอย่างที่เราบอก
เป็นไปไม่ได้ และผมบอกไปอีกอย่างนะครับฉีดแล้วช่วยใส่ปุ๋ยเม็ดด้วยทางทางดินนะไม่ใช่ไม่ใส่เลยไม่ได้ต้องช่วยบ้างนิดหน่อย
อ่า ไม่ได้เพราะใช่ถูกต้องนะคะแต่สวยพี่หนูชอบมากเลยเนี่ยมันเป็นปาล์มสาว
ช่วยนิดหน่อย ความสาวครับ
อ่าสาวสาวมันก็ต้องสวยสาวรุ่นนะนะพี่นะ
บอกแล้วสวยมันบิ๊กเจสและปาล์ม
อืม แล้วก็ใหญ่กว่าบิ๊กแจ๊สก็ปาล์มของพี่สังวรนี่แหละ
โอ้ใหญ่มากเลย อืม
เนี่ยมีร่องรอยเกสรตัวผู้เก่านะ
ของเก่า
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันเป็นรอบไป
เดี๋ยวถ้าพี่ได้สูตรสามสูตรสี่นะพี่
อืมเดี๋ยวมันเป็นรอบไม่เป็นรอบปาล์มอ่ะปาล์มเป็นรอบ
โอ้ นะ
อืมแต่ถ้าตัวพันธุ์ดีๆมันก็ยาวเลยไม่มีเลยผู้ตัวผู้ไม่มีเลย
ใช่ใช่ใช่ อืมมันอยู่ที่เราดูแลด้วย
เนี่ยเกสรตรงเนี้ยไอ้ติดทลายหมดเลยไม่ไม่ค่อยมีผู้หรอกน้อย
เนี่ย ไม่ค่อยมีแล้วพี่น้องเกษตรกรขาติดทลายหมดเลยอ่ะ
น้อยมากน้อยมาก เนี่ยเหลือ
ติดจัน
มาเรือนนี้จะจะจะแทงแล้วเนี่ยมาเรือนนี้
อันนี้แทงได้แล้วใช่ไหมเพราะแดงแล้วนะแดงแล้วเนาะ
แทงได้แล้ว เนี่ยเนี่ยเข้ารอบแล้ว
อืม
ดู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 
คือถ้าปาล์มอ่อนอยู่มันก็คือ
ดูทลายอยู่เบ้อเลยโอ้ทลายเบ้อเลย
อืมพี่
ปาล์มแปดปีนี่มันไม่เยอะมันใหญ่หรอกมันจริงแต่มันสมบูรณ์ไง
พี่ ใช่แต่ถ้าถ้าสมบูรณ์นะมัน
อืม
มันก็จะออกสม่ำเสมอ
ใช่ใช่
ยิ่งเขาอายุเยอะเรายิ่งต้องบำรุงให้เขา อืมสดชื่นมากเลยเนี่ย
นี่เก้าเก้าปีเก้าปีเมื่อไม่กี่วัน
คือคือต้องบอกว่า มันมัน มันคือเงินทั้งนั้นนะพี่ นะคะเราอย่าคิดแค่ว่าเราลงทุนเอ่อค่าปุ๋ยค่าอะไรแต่มันต้องได้คืนทุนมาและธรณีสยามเนี่ย พี่ฉีดเนี่ยสิบห้าไร่เนี่ยพี่ฉีดทางดินกี่ถัง
หมดแล้วไม่เหลือผมสมน้ำเยอะ
กี่กี่ สมผสมน้ำเยอะกี่
ถ้าปกติแหละไอ้ไอ้นั่นแหละยี่สองช้อนนั่นแหละ
อ๋อ
แต่ถ้าตอนนี้ผมใส่เลยเนาะ
อ๋อพี่เอาแค่เป้ใช่ไหม
เป้เลยแต่สองร้อยถังผมสมไงผสมกัน
กี่ได้กี่กี่นี่
อ่าผมใส่สิบหกเลย
เหรอ
ใส่สิบหก
เออสองถัง
นี่ อ่า
อ๋อก็คือสิบห้าไร่นี่แค่สองสองร้อยลิตรเหรอทางดินน่ะ
อุ้ยไม่พอ
ไม่พอใช่ไหม
ไม่พอผมฉีดทุเรียนเนี่ยสองร้อยลิตร
อ๋อทุเรียนอ่ะสองร้อยลิตรได้แต่ปลามันเยอะเพราะนั้นน่ะยิ่งต้นกำลังโตพี่น้องเกษตรกรขาฉีดให้เข้มข้น
มันเยอะ แต่ที่ผมใช้ผมใช้เป้ฉีดมันไม่เปลืองไง
ใช
แห่มไม่เปลือง
แต่ถ้าใช้ถังรถมันเปลืองแล้วใช้แค่ฉีดนะ
เปลืองเปลืองเปลือง อืมผมฉีดธรรมดาแล้วก็หนึ่งสองลงนี่เลย
แล้วก็ทางใบ อืมนะคะพี่น้องเกษตรกรอย่าลืมนะถ้าปาล์มที่ให้ผลผลิตแล้วนาลายพิบดีทางดินแล้วก็สูตรทางใบสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามและสูตรสี่นะคะวันนี้นะคะพี่น้องเกษตรกรขาใครที่ดูอยู่สำหรับการปลูกปาล์มนะคะปลูกต้นไม้ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องยาก และก็ไม่ใช่เรื่องง่ายหลายคนคิดว่าปลูกแค่ขุดหลุมแล้วก็ใส่แล้วก็ให้ปุ๋ยรดน้ำแล้วก็โตไม่ใช่มันอยู่ที่ขั้นตอนการดูแลแล้วก็ที่สำคัญเราต้องเรียนรู้และใส่ใจเขาและที่สำคัญต้องเข้าใจเขาด้วยว่าช่วงไหนที่เขาต้องการสารอาหารแบบไหนช่วงไหนเขาต้องการสารอาหารแบบไหนเราต้องเรียนรู้และก็เข้าใจและเติมให้เขาและเขาจะให้ผลผลิตเราได้ดีนะคะตามที่เราต้องการนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้พี่น้องเกษตรกรนะคะเปิดใจนะคะธรณีสยามของเราใช้ง่ายใช้ดีและเห็นผลจริงบิ๊กแจ๊สการันตีไม่เห็นผลยินดีคืนเงินสองเท่านะคะพี่สังวรขาอยากให้ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกปาล์มนะคะว่าเออ
ครับผม
เป็นยังไงนะคะฝากถึงพี่น้องเกษตรกรนิดนึง
ครับ ใช้เลยครับธรณีสยามนะครับสำหรับปาล์มนี้อายุ แปดปีหรือเก้าปีไม่กี่วันเองเอง
อืม
ใช้เลยธรณีสยามใช้ง่ายใช้ดีเห็นผลจริง
เย้
<laughs>
ไหนไหนต้นไหนพี่
ตอนนี้ตอนนี้
ต้นนี้ใช่ไหมต้นนี้เป็นยังไง
เดี๋ยวแทงดูแทงดูแทงไม่มีอะไรมันมันไม่มีเลยเมื่อก่อนตอนนี้
คือต้นนี้พี่สังวรบอก
ไม่มีเลยเออผมแต่งทางขึ้นไปสูงริบลิ่วเลย
แต่งทางขึ้นไปอัน
เออมันไม่มีลายอะลายได้ปีหนึ่งลายเดียวผมจะเบื่อแล้วนะผมจะเบื่อแล้วนะ
คือจะจะเผาทิ้ง
เออจะเบื่อแล้วจะหยอดยาแล้ว
จะหยดยาทิ้งแล้วจาก
เออหยอดยาถึงแล้ว
คือปลูกมาเนี่ยมีแค่ทลายเดียวไม่มีเลย
อืม
แกบอกว่าแกจะหยดยาให้ตายแล้วจะฆ่าทิ้งแล้ว
นี่มัน นี่ไม่มีเลยไม่มีตัว ตัวผู้เลยง่ายๆติดหมดเลยไม่น่าเชื่อเลยแหละไม่น่าเชื่อเลย
แล้วตอนนี้ติดรอบคอเลยและไม่มีเกสรตัวผู้เลย อืม นะอันนี้ไม่ใช่โฆษณาชวนเชื่อนะพี่น้องเกษตรกรขาแต่เป็นคำพูดจากความรู้สึกจริงๆเพราะว่าการใช้ผลิตภัณฑ์ของเราจริงๆจากพี่สังวรนะคะคือใครที่ดูอยู่นะคะใครที่เห็นหน้าค่าตาพี่สังวรนะคะถ้ารู้จักนะคะก็คือคือต้องบอกว่าให้มาดูได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ อืม ให้มันดูได้ได้
ให้มาคุยได้นะคะ
ให้มันดูได้
ได้ข่าวว่าตอนนี้บ้านนี้กระไดไม่แห้งเลยใช่ไหม
ไม่แห้งไม่แห้ง
คือไม่ได้มาดูลูกสาวใช่ไหม
ไม่ใช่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 นั่งคุยกันกินน้ำชากาแฟกันคุยเรื่องงัวคุยเรื่องงัว
มานั่งคุยกัน อ่านะ
<laughs> ลอกเรื่อง
อ่าแล้วก็นี่สนใจนะคะพี่น้องเกษตรกรถ้าไม่เชื่อมาดูสวนของพี่สังวรได้นะคะโอ้เนี่ยเต็มคอเลยพี่น้องเกษตรกรค่ะคือเดินดูไปพร้อมๆกับบิ๊กแจ๊สเลยนะคะใครที่ปลูกปาล์มหรือกำลังคิดจะปลูกนะคะและที่สำคัญเนี่ยพี่น้องเกษตรกรค่ะ คืออย่างที่เราพูดกันเป็นประจำนะคะพี่น้องเกษตรกรค่ะว่าพี่น้องเกษตรกรน่ะอยู่กับสวนของท่านนะคะอยู่กับสวนของท่านท่านเห็นทุกวันนะคะการเปลี่ยนแปลงท่านก็ต้องเห็นอยู่แล้วว่าก่อนใช้กับหลังใช้เป็นยังไงนะคะท่านเห็นความเปลี่ยนแปลงแต่คนที่เห็นการเปลี่ยนแปลงเยอะที่สุดนะคะก็คือคนตัดนะคนที่ตัดปาล์มพี่พี่สังวรอย่างที่เราพูดกันน่ะเป็นยังไงเขา
ครับผม
เขาเคยคือเจ้านี้มาตัดเป็นประจำใช่ไหม
อ่า ตัดเป็นประจำแล้วครับมาถึงบอกว่าโอ้พี่ใส่อะไรเนี่ยบอกใส่ปุ๋ยแหละไม่ใส่อะไรหรอก
<laughs>
เฮ้ยปุ๋ยอะไรของพี่ทำไมโอ้บอกมีมีมียาดีมีของดีเดี๋ยวถ้าต้องการเดี๋ยวจัดให้
อ่า
อ่าเดี๋ยวจัดให้
เนี่ยพี่น้องเกษตรกรอย่างที่เราบอกนะว่าคนที่เห็นชัดเจนและคือสัมผัสได้เพราะว่าเขาไม่ได้มาดูบ่อยคือคนตัดคนตัดเขาจะรู้ว่าสวนเนี้ยเขาเคยมาตัดแล้วเมื่อก่อนเป็นยังไงแล้วน้ำหนักเป็นยังไงลูกเป็นยังไงเพราะเขาจะเขาเขาจะมีความไอ้นี่
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
ของเขาอยู่แล้ว
เขาอยู่ทุกวัน
แต่พอเขามาเจอรอบล่าสุดที่ใช้ หนึ่ง ลูกเยอะขึ้นทลายใหญ่ขึ้น ผิวแต่งขึ้นสวยขึ้นน้ำหนักดีขึ้นจนเขาทักใช่ไหม
ใช่ถูกต้องครับผมครับ
โอ้
มันทุกต้นเลย
จน เนี่ยคนที่ตัดปาล์มเนี่ยเขาจะสัมผัสได้ว่าความแตกต่างจนต้องทักเนี่ยพี่สังวรเนี่ยพูดกับปากเลยนะแล้วทลายล้นมาเลยพี่น้องเกษตรกรค่ะ
ดูดูดู
เนี่ยล้นมาเลยเนี่ยเนี่ย
บอกชัดเจนแล้วพี่เนนบูลแหละ
<laughs> ชัดเจนพี่เนนบูลเลยนี่ทลายทะล้นทะลักเลยแล้วรอบคอเลยพี่น้องต้นนี้สวยอ่ะ
เออ
เนี่ยพี่น้องเกษตรกรค่ะต้นนี้สวยแล้วเต็มคอเลยอ่ะแล้วลูกแต่งมาโอ้นี่ถ้าได้สองสามสี่นะพี่นะ
ทุกต้นแหละส่วนมากทุกต้นแหละเกือบทุกต้นแหละ
อืม
ดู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 
สวยสวยทุกต้นเลยเนี่ย
เดี๋ยวดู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 
อืม เนี่ยไม่แปลกหรอกพี่น้องเกษตรกรขาที่คนตัดต้องทักอะว่าโอ๊ยทำไมรอบนี้ปาล์มสวยจังปาล์มน้ำหนักดีจัง เนี่ยทะลงทลาย
ปาล์มสองร้อยกว่าต้นห้าตันนะ
ห้าตัน
เอาตันในรอบนี้
ปกติกี่ตันพี่
เมื่อก่อนตันแปดสองตันตันห้าสองตันห้าสองตันแปดมันขึ้นมา งวดที่แล้วอ่าสองตันแปดมันโดดขึ้นมาอย่างไงไม่รู้แต่ผมไม่ค่อยเชื่อมันโดนโกงเขาบอกนะผมก็ไม่เชื่อมันล่อมาสี่ตันหกสี่ตันแปดนะ
จริงเหรอ
อืม
ก็คือก่อนก่อนที่ก่อนที่ไม่ใช้ธรณีสยามนะก็คือ
ใช่ มันอยู่แล้วรอบที่ผ่านมาใช้ไปแล้วสี่สี่ตันหกนะสี่ตันห้าสี่ตันหกตันเจ็ดแหละ
อ่า
ประมาณนั้นเกือบเกือบห้าตันตีว่าห้าตันแหละ
อืม อืม เพิ่มขึ้นหลายตันเลยนะ
มันเพิ่มมันมันเพิ่มผิดปกติขนาดคนที่บ้านบอกเฮ้ยโดนโกงบอกงวดที่แล้ว
<laughs> เพิ่มจนคิดว่างวดที่แล้วโดนโกงหรือเปล่าไม่โดนโกงหรอกเพราะว่าผลผลิตเราเห็นอยู่แล้วมันดีขึ้นเนาะน้ำหนักดีบอกแล้วพี่พี่น้องเกษตรกรขาปาล์มเราขายน้ำหนักนะคะถ้าผลผลิตดีน้ำหนักดีจบแต่ที่สำคัญผลผลิตดีน้ำหนักดีอย่างเดียวไม่ได้พี่น้องเกษตรกรขาสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้จากการดูแลบำรุงบางคนไปเร่งเขาไปใช้ยาเร่งแล้วต้นโทรมไม่ได้อันนี้ต้องให้ธรรมชาติของเราเป็นอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรใครที่ตัดสินใจอยู่นะคะที่ปลูกปาล์มตัดสินใจอยู่อย่าตัดสินใจนานนะเราลงพื้นที่มาหลายมาให้ดูอยู่หลายที่หลายแปลงแล้วแปลงนี้เราลงใต้ล่องใต้มาแล้วมาเจอสวนของพี่บ่าวสังวรสุดหล่อของเรา
มัน ใช่ น้ำหนักดีมาก ถ้าสนใจติดต่อได้ครับ
<laughs> พี่สังวรไม่ได้เป็นตัวแทนนะ
ไม่ได้ตัวแทนนะเออ
แต่ใช้แล้วเห็นผลดีแกก็อยากบอกต่อเพราะว่าคือการที่บอกต่อกันถือเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
บอกผมได้ เออได้ ใช่ ใช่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 
เรามีอะไรเราคนอื่นอาจจะไม่แบ่งปันแต่เราเนี่ยเราถือว่าช่วยเหลือกันจะได้เกื้อกูลไปด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรคะใครที่สนใจอย่าลืมนะคะสำหรับปาล์มใหญ่นะคะนารายณ์พริกแผ่นดินทางดินสูตรทางใบใช้สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามและสูตรสี่และที่สำคัญฉีดสูตรทางใบต้องใส่นารายณ์เพิ่มด้วยสัตว์จับใบด้วยนะคะและอีกที่สำคัญหนึ่งนะคะ
ครับครับ
สามารถใส่ผงบิ๊กแจ๊สช่วยได้ร่วมด้วยด้วยนะคะอย่าลืมนะคะโปรโมชั่นของเราดีๆเด็ดๆแน่นอนนะคะอยากได้โปรโมชั่นดีๆนะคะ
ผมไปเจ็ดช่วยได้คืออะไรครับ
<laughs> อันนี้พี่น้องเกษตรกรรู้กันอยู่แล้วอ่าพี่น้องเกษตรกรขาเบอร์โทรขึ้นให้แล้วนะคะโทรมาสอบถามหรือปรึกษาได้เลยนะคะวันนี้อยากให้พี่น้องเกษตรกรทุกท่านที่ยังไม่เปิดใจเปิดใจนะคะโทรมาด่วนๆนะคะบิ๊กแจ๊สรับประกันไม่เห็นผลยินดีคืนเงินสองเท่า
เชื้อราเหรอ สองเท่า